ต่อไปนี้ ผมจะไม่ยอมให้คุณเจ็บแบบนี้
แต่พอมีเธอ
ผมสัญญา
มาในหัวใจ ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิม เธอคือความหมายที่เข้ามาเพิ่มเติมให้ใจสดใส ขึ้นอีกครั้ง ทุกครั้งที่ใจ อ่อนแอ ทุกครั้งที่แย่ ในใจ ฉันก็มีแต่เธอดูแลกันไม่ห่าง ทำให้ฉันรู้สึกดีเธออยู่ตรงนี้เป็นทุกอย่างให้เธอคำสั้นๆฉันรัก เธอ
เฮ้ย คุณฟื้นแล้ว
ขอวัดไข้หน่อยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีไข้นะคะ เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงคุณหมอจะเข้ามาตรวจนะคะ
ถ้าทำได้ ผมอยากจะเอาความเจ็บที่คุณได้รับ เอามาไว้ที่ผมให้ผมเจ็บแทน ต่อไปนี้ ผมจะไม่ยอมให้คุณเจ็บแบบนี้ ผมสัญญา พอฟื้นขึ้นมาเนี่ย ก็เอาแต่มองหน้าผมคิดถึงผมขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ทะลึ่ง ฉันแค่กำลังสงสัย ว่าที่นายพูดกับฉันเมื่อคืนเนี่ย ฉันฝัน หรือว่ามันเป็นเรื่องจริง
ผมหลับยาวเลยไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ คุณน่ะฝันแน่ๆแต่ที่แน่ๆคุณฝันถึงผม <laughs>
โอ้ย มาเฝ้าไข้คนอื่นแต่มาหลับยาวแบบเนี้ย อยากนอนมากทำไมไม่กลับไปนอนที่ปางช้างอะฮะ
ผมบริจาคเลือดให้คุณก็เลยเพลียๆ
นายให้เลือดฉันเหรอ
อืม
อ้าว แล้วทำไมถึงไม่กลับไปนอนพักเล่า จะมานั่งเฝ้าฉันอยู่ทำไม
เอา ก็ถ้าไม่ให้เฝ้าคุณแล้วจะให้ไปเฝ้าใครที่ไหนล่ะครับ ผมว่า เช็ดตัวดีกว่าครับ
อยากตายเหรอคะ
ดุขนาดนี้เนี่ยผมว่า ไม่น่าเป็นอะไรแล้วแหละ เอา ตอนนี้ คุณมีเลือดผมอยู่ในตัวแล้ว ดูแลตัวเองดีๆนะครับ อย่าเอาตัวพุ่งไปรับกระสุนแทนใครเขาอีกล่ะ
ฉันจะรับ หรือว่าไม่รับอะไร เกี่ยวอะไรกับนายด้วย
เพราะถ้าคุณเป็นอะไรไป ผมจะอยู่ยังไงครับ
เธอคือปิ่นไพรที่ใจงดงามฉันจะคอยอยู่ดูแลเธอ